สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็จะมาตอบคอมเมนต์ก่อนนะครับ ไก่พม่าแข้งหน้าตีเชิงได้ไหมนะครับ การมีไก่แข้งหน้าไว้นะครับ คือสารตั้งต้นนะครับสารตั้งต้นที่ไก่ควรมีนะครับ แข้งหน้าไว้ทำอะไรมั่งนะครับ หนึ่งป้องกันตัวครับ สอง เปิดโยนเข้าไปก่อนเดินเข้าทำนะครับ บางทีนะครับ สามารถจบเกมได้เลยในแข้งหน้าครับโดยไม่ต้องใช้ปากเข้าไปหยิบเข้าไปคว้านะครับ ไก่แข้งหน้า นะครับ ส่วนไก่ที่จะตีเชิงได้ไหมนั้นนะครับ ให้ดู สาใจร้ายนะครับเมื่อไวๆนี้นะครับ นั่นแหละครับ คือไก่ที่ตีเชิงได้นะครับ มีเหลี่ยมล่อ วิ่งชิ่งขยายนะครับ วางแผลคมๆวิ่งออกไป เชิงวิ่งตาม ยืนดักเชิงใกล้จะถึงตัวโยนแข้งหน้าสาดแข้งหน้าออกไปนะครับ โดนหูโดนตาโดนกระเดือก นะครับ ซึ่ง นะครับ ผมเคยพูดไว้แล้วนะครับว่า ไก่ที่จะเอาไปชนไก่เชิงไก่พม่าที่จะไปชนไก่เชิงได้นั้นนะครับ ต้องมีความแข็งแรงก่อนนะครับ เพราะว่านะครับเพราะว่า เพราะว่าไก่เชิงจะเป็นไก่ที่ตีตัวนะครับ นะครับ ตีตัว ตีทั้งบริเวณหน้าอกซอกสวาบหลังคือตีตัวนะครับ บางตัวลามมาถึงคอข้อหัวนะครับ แผลพวกนี้นะครับ หลังชน นะครับ รักษายาก เข้าใจไหมครับ รักษายากคืออะไร ถ้ารักษาไม่ดีดูแลไม่ดี นะครับ ไก่ที่ชนพม่าที่เอาไปชนเชิงมาแล้ว อาจจะเดาะและก็ถึงกับซีดกับป่วยไปเลยก็ได้นะครับ ผมแนะนำว่านะครับ ศึกแดงเดือดมันมันก็จริงนะครับ มันมันมันสนุกก็จริงอาจจะตีได้ก็จริงนะครับ แต่ไม่ต้อง เปิดศึกแดงเดือดทุกๆอาทิตย์นะครับ <laughs> นะครับสำหรับไก่หนึ่งตัวนะครับทุกไฟทุกรอบไม่จำเป็นนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเปิดศึกแดงเดือดตลอด เพราะหนึ่งซีซั่นศึกแดงเดือดมีแค่สองครั้งต่อปีนะครับ ผมถึงแนะนำว่านะครับ เอาละต้นเหล่าของผมเนี่ย ต้นสายพ่อพันธุ์ ชุดก่อนๆนะ ที่ผมเรียกชื่อมันว่าเจ้าเฟอร์มี่มันคือพม่าตีเชิง นะครับ พม่าไอคิววิ่งล่อสั้นสลับยาว นะครับ มันมาจากเหล่าตีเชิงอยู่แล้วนะครับแต่ทำไมไม่แนะนำให้เอาไปตีเชิงเลยนะครับ นี่คือสาเหตุหลัก เห็นไหมครับ หลังจากพี่เบิร์ต นำสาใจร้ายเข้าไปชนเชิงเสร็จ แกขึ้นแท่น เอาทำพ่อไก่ นะครับ เพราะว่านะครับแผลมันรักษายากนะครับ และผมที่ผมไม่เอาไก่ของผมไปตีเชิงแต่ต้นนะครับ เพราะทำไมนะครับ ขนพัง นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พม่าตีเชิงมันตีได้อยู่แล้วครับ นะครับ แต่ก็ต้องเอาชนพม่าก่อนนะครับ เพราะว่าจะดูได้ตอนไหนว่ามันตีเชิงได้ก็ตอน ปั้มนวมเช็คปั้มนวมนะครับ เพราะว่าจะทำให้ไก่มันเจ็บไม่มากนะครับ อย่างเจ้าเขียวหัวบากผมจะบอก จะเล่าให้ฟัง เจ้าเขียวหัวบากเนี่ย คู่นวมคู่ซ้อมเขาเป็นไก่เชิงนะครับ มันตีได้แต่ผมไม่เอาตี <laughs> เชิงน่ะ เข้าใจไหมครับเวลาเวลาที่จะเอาออกไปสนามแรกๆนะครับ ผมจะไม่เอาตีเชิง นะครับ เราต้องดูว่ามันเก่งมันดีแล้วนะครับ วัดคมกับพม่าก่อน เพราะอย่างน้อยๆเรา อย่างไม่ได้นะครับถ้าไก่คัดผ่านแล้ว เราต้องอ่านถึงไฟที่จะถัดไปนะครับ สมมติ จะขึ้นสนามมาตรฐานสัก ห้าครั้งอย่างนี้นะครับ ก็ผ่านพม่าสักสามครั้งสองครั้งสุดท้าย หรือไม่ครั้งสุดท้ายค่อยเอาไปตีเชิงนะครับ อันนี้นะครับ ศึกแดงเดือดไม่ต้องมีทุก ครั้งทุกอาทิตย์นะครับ อ่ามันสนุกก็จริงมันตีได้ก็จริงมันเป็นไม้เบื่อไม้เบื่อไม้เมาก็จริงนะครับ กันก็จริงนะครับ แต่ผลที่ตามมานะครับ ถ้ารักษาไม่ ไม่ได้หรือไม่เป็นเลย จบข่าวนะครับผมจะบอกให้นะครับไก่พม่าที่เอาไปตีเชิงนะครับ เพราะอาการหลังชนเป๋ครับ ผมบอกได้เลยว่าเป๋ทุกตัว นะครับ ฟอร์มจะไม่เหมือนเดิมทุกตัว เพราะไก่โดนตีตัวตีซอกนะครับ ผมเคยแม้กระทั่ง เอามาผ่าดู นะครับ แผลที่โดนตีตัวนะครับเลือดตกโครงเลยนะครับ เลือดตกโครงกล้ามเนื้อที่โดนตรงเดือยแทงนะครับจะ เส้นเลือดฝอยจะแตก แตก นะครับ นี่คือแผลตีตัวนะครับ และทุกวันนี้นะครับ ซึ่งมุกดาหารเนี่ยเชิงเป็นหลักอยู่แล้วครับ นะครับ ไก่เชิง แถวบ้านผมนี่เป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ไก่เชิงเขาก็พัฒนาเหมือนกันนะครับ คุณเอาวิ่งล่อ คว้าได้พอดีโซโล่หลังพอดีนะครับ นะครับแล้วก็เป็นเชิงเชิงสมัยใหม่กอดคอใน เข้าปีกซ้ายบน คอล็อกปีก ขวา สุด จะดิ้นไปทางไหน นะครับ แล้วขึ้นโซโล่หลัง นะครับแผลโซโล่บินตีนะครับ ตุบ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 นะครับโซโล่ ผมถึง แม้จะตีได้นะครับผมก็ยังจะไม่เอาตีนะครับ พม่าที่ตีเชิงนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้นะครับ เดาะโคะ ภาษาแถวบ้านผมเขาเรียกโคะไก่มันจะโคะนะครับหรือว่าโซะ นะครับ ถ้ารักษาไม่ดีซีดเลยนะครับ ป่วยป่วยในเลยนะครับ นี่นะครับ ผมถึงไม่อยากเอาตี นะครับและขนนี่พังแน่นอนนะครับ เก่งแค่ไหนก็ต้องพังนะครับ ที่เจ้าเฟอร์มี่ ที่ผม ชนชนะเชิงสาม สามเที่ยวสุดท้ายนะครับ ทำไมถึงได้ชนถึงสามเที่ยวเพราะว่าเขาจะจบ จบเกมเร็วนะครับ จบเกมเร็ว จบเกมเร็วอันกับหน่อยนะครับอันกับหน่อย มันถึงได้ชนเชิงได้ถึงสามครั้งนะครับครั้งที่สาม ได้ยกสามนะครับแล้วก็ครั้งที่สี่ก็ไม่ได้แล้ว ขนพังนะครับ อันนี้ก็ต้องฝากไว้นะครับฝากไว้ฝากไว้ พอดี ซึ่ง นะครับ อ่าแล้วก็ยังยังเหลือ ยังติดค้างพี่น้องเรื่อง เอ่อเลี้ยงออกชนนะครับคอร์สเลี้ยงอันนั้นติดไว้ก่อนนะครับพอดีมีประเด็นตอบคอมเมนต์ ตอบคอมเมนต์ให้เพื่อนๆก่อนนะครับไขข้อสงสัย นะครับ ไก่เนี่ย เวลาเรามีเขาแล้วเราต้องรู้จักวิธีรักษาเขาด้วยนะครับ เลี้ยงเขาให้แข็งแรงนะครับแข็งแรงเสร็จ อ่านเชิงอ่านทางตีนะครับ นะครับ อ่านทางตี เลี้ยงให้สดเลี้ยงไม่ให้ป่วย นี่คือข้อสำคัญนะครับ อย่ามองข้ามนะครับหลังจากน้ำเลี้ยงได้คอร์สเลี้ยงได้คอร์สเลี้ยงแล้ว ทำยังไงให้ไก่สดไก่ไม่ป่วยไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับหลังชนควรทำยังไงนะครับนี่คือข้อสำคัญนะครับ วันนี้ ก็มาตอบคอมเมนต์แล้วก็ให้เพื่อนๆได้หายคิดถึงกัน นิดนึงนะครับ ส่วนตัวผม ตอนเอ่อ ไม่ได้ดูไอ้นี่เลยเขาว่ามันอยู่คู่พี่โอชายันจน เมื่อเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้วันอาทิตย์เนาะ ก็ ยังไงก็ต้องไปหาดูคลิปย้อนหลังดูเอานะครับเพราะว่า ไปปลูก ยูคา ปลูกสวนยูคา ช่วยที่บ้านก่อนนะครับ แล้วก็ เอาเป็นว่าหลังจาก เสร็จภารกิจปลูกต้นยูคาเสร็จก็จะมาอัด คลิป หรือไม่ก็ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยอะไรนะครับก็คอมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนปั้นไก่ได้ออกมาพูดคุยนะครับ กับพี่น้องชาวไก่ชนนะครับ สุดท้ายนี้ เอาพรไปแล้วกัน คิดหวังสิ่งใดสมหวังดังปรารถนานะครับ ร่ำรวยปังๆกันทุกคน สวัสดีครับ